Joker ในฉบับของฮีทเลเจอร์น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับการยืนยันแบบเอกฉันท์แล้วว่าเป็น Joker ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งและยังถือว่าเป็นสุดยอดตัวละครที่มีตำนานมากมายทั้งในภาพยนตร์ไปจนถึงตัวนักแสดงเองเลยก็ว่าได้นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเรื่องราวของ Joker ในฉบับของฮีทเลเจอร์ว่าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ การไม่กลัวความตาย หนึ่งในลักษณะนิสัยของ Joker ฉบับนี้ที่เรียกได้ว่าบ้าบิ่นมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นอาการทางจิตที่ทำให้เขาไม่กลัวความตายและกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับมันโดยปราศจากอารมณ์และความกดดันหรือแม้แต่การแสดงสีหน้าออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งเราจะเห็นได้ตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องที่เขาเกือบจะโดนยิงในธนาคารแล้วแต่ก็ยังใจเย็นเพื่อรอให้รถโรงเรียนที่ตัวเองเตรียมมาถอยมาชนกับคนที่จะยิงเขาได้แบบนิ่งๆจากการคำนวณเวลาในแผนการที่แม่นยำการกล้าเอาระเบิดไปขู่พวกมาเฟียชนิดที่ว่าเขานั้นเสี่ยงที่จะต้องระเบิดตัวเองไปในตอนนั้นพร้อมๆกันเลยการกล้าให้แบทแมนขับรถชนเขาแบบจะๆไปจนถึงการกล้าเล่น Russian Roulette กับฮาวิเดนแม้ว่าเขาจะมีโอกาสถูกยิงแบบหนึ่งในหกแต่ถ้าหากสังเกตดีๆแล้วเราก็จะพบว่าสถานการณ์เสี่ยงตายเหล่านี้ก็จะถูกคิดคำนวณมาเป็นอย่างดีแล้วว่าทาง Joker เองจะไม่โดนเล่นงานแน่ๆไม่ว่าจะเป็นการปล้นธนาคารที่เขาคำนวณมาแล้วว่ารถจะมาถึงก่อนการคาดเดาว่าคงจะไม่มีมาเฟียคนไหนกล้าเข้ามาหาตัวเขาที่มีระเบิดเต็มตัวการมั่นใจว่าแบทแมนจะไม่ตัดสินใจชนเขาแน่นอนไปจนถึงการเจอกับเดนที่เขานั้นแอบเอามือเหนี่ยวค้อนของปืนเอาไว้แต่หนึ่งในฉากที่เขาแสดงออกมาว่าไม่กลัวตายมากที่สุดก็คงจะเป็นจังหวะที่แบทแมนปล่อยเขาลงมาจากตึกซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เขาน่าจะใกล้เคียงกับความตายมากที่สุดแล้วโดยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Joker จะหัวเราะออกมาด้วยความไม่สนโลกแม้ว่าตัวเองจะเกือบดิ่งพสุธาลงไปตายแล้วก็ตามแต่ท้ายสุดแล้วมันก็อาจจะมาจากความมั่นใจของเขาอีกครั้งที่รู้ว่าแบทแมนจะไม่ปล่อยให้เขาตายลงไปอย่างแน่นอน การอยู่ในกองถ่ายของฮีทเลเจอร์ แม้ว่าจะมีการนำเสนอข่าวแล้วเรื่องราวออกมาอยู่เสมอว่าฮีทเลเจอร์ผู้รับบท Joker ในเวอร์ชันนี้พยายามจะเข้าถึงบทบาทอยู่ตลอดเวลาด้วยความตึงเครียดจากการแสดงแบบ method acting ชนิดที่ว่ามีประเด็นว่าเขาถึงขั้นขังตัวเองอยู่ในห้องพักของโรงแรมเป็นเวลา สี่สิบสาม วันเพื่อเสพแต่สื่อแปลกประหลาดแล้วเรื่องราวเครียดจนเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตหลังจากการถ่ายทำจบในเวลาต่อมาแต่จากการเปิดเผยของทีมงานในกองถ่ายไปจนถึงนักแสดงอย่างคริสเตียนเบลแล้วนั้นเขาก็จะเผยออกมาว่าทางฮีทเลเจอร์จะไม่ได้พยายามอยู่ในบทตลอดเวลามากขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันในช่วงเวลาพักกองเขาก็จะกลับมาเป็นคนปกติเพื่อผ่อนคลายสนุกสนานหยอกล้อกับทีมงานบ้างหรือไม่ก็พูดจาโทนเสียงปกติกับตัวเบลเองผ่านการหารือกันว่าในฉากต่อๆไปพวกเขาจะแสดงออกมาแบบไหนกันดีส่วนช่างแต่งหน้าของเลเจอร์ก็จะยังเผยออกมาด้วยว่าฮีทเลเจอร์นั้นไม่ได้ดูเครียดเลยแม้แต่นิดในตอนที่อยู่ในกองถ่ายเพราะเขาจะเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นไปมาระหว่างพักกองอยู่ตลอดและถ้าว่างมากขึ้นหน่อยเขาก็จะเอาสมุดบันทึกสำหรับการเข้าบทเป็น Joker มาอ่านเพื่อซึมซับแล้วกลับเข้าสู่ตัวละครอีกครั้งเท่านั้น
Tonight's entertainment.
I only have one question.
ที่มาของรอยแผลเป็น แม้ว่าที่มาของรอยแผลเป็นในภาพยนตร์จะถือว่าเป็นเรื่องลึกลับที่คาดเดาได้ยากว่าเรื่องไหนที่ถูกเล่ามาจะเป็นเรื่องจริงกันแน่ แต่ส่วนที่เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ก็จะมาจากเบื้องหลังการออกแบบรอยแผลเป็นให้กับ Joker มันก็จะมาจากตำนาน Glow Smile หรือ Chelsea Grin ซึ่งคือรอยแผลตรงแก้มของเหยื่อที่จะถูกทำเอาไว้ เพื่อทำให้เหมือนกับว่าเหยื่อมีรอยยิ้มขนาดใหญ่ โดยตำนานดังกล่าวจะมาจากต้นกำเนิดในประเทศสกอตแลนด์และได้รับความนิยมตามท้องถนนในลอนดอนโดยกลุ่มแก๊งต่างๆ ที่มักจะใช้การทรมานนี้กับคนที่พวกเขาต้องการทำร้าย เช่นพวกอันธพาลแห่งเชลซีเฮดฮันเตอร์เป็นต้น โดยทีมงานที่ดูแลเรื่องการแต่งหน้าและ prop อย่างคอเนอร์โอซัลลิแวนที่ทำงานให้กับภาพยนตร์ก็จะเผยออกมาเมื่อในตอนทำงานเขาจะได้พบกับชายส่งของคนหนึ่งที่มีรอยแผลเป็นแบบนี้จริงๆ เขาจึงขออนุญาตสัมภาษณ์จนได้ข้อมูลมาเยอะมากๆ ก่อนจะเอามันไปบอกกับทางฮีทเลเจอร์และโนแลนจากนั้นพวกเขาจึงช่วยกันออกแบบการแต่งหน้าและการทำแผลปลอมขึ้นมาด้วยกัน ผ่านการออกแบบจากสไตล์ภาพวาดของฟรานซิสเบคอนที่จะเน้นความเละเทะของการลงสีขึ้นมาอีกด้วย
Why so serious?
ต้นแบบคาแรคเตอร์ ในช่วงของการออกแบบคาแรคเตอร์นั้น นักแสดงอย่างฮีทเลเจอร์ก็จะทำการค้นหาข้อมูลอ้างอิงเกี่ยวกับตัวละครนี้มาด้วยตัวเองทั้งหมด ว่าเขานั้นจะเลียนเสียงจากนักแสดงหรือนักร้องคนไหน เอาบทจากภาพยนตร์คลาสสิกเรื่องอะไรมาอ้างอิง โดยเราก็จะสามารถจำแนกลักษณะของต้นแบบเหล่านั้นออกมาได้หลายคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนเสียงจะมาจากทอมเวสนักร้องและนักแสดงชาวออสเตรเลีย ที่จะมีเสียงทุ้มลึก แหบกราน ซึ่งเสียงของฮีทเลเจอร์ในภาพยนตร์ก็จะเหมือนกับเสียงของนักร้องคนนี้ในตอนวัยหนุ่ม เวลาพูดแบบปกติท่าทางการขยับตัวจากซิดวิเชียสมือเบสหัวขบถที่โด่งดังมากที่สุดจากตอนเป็นสมาชิกวง Sex Pistols ในเรื่องของการแสดงตัวเป็นคนที่มีความขบถต่อสังคมสูง มีท่าทางการเดินและการขยับตัว ราวกับเมาสิ่งเสพติดอยู่ตลอดเวลา แถมยังคาดเดาสิ่งที่เขาจะทำต่อไปได้ยากมากๆ และอีกหนึ่งลักษณะนิสัยแบบ Alex DeLarge จากภาพยนตร์ A Clockwork Orange ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เป็นตัวละครอาชญากรวัยรุ่นนอกกฎหมาย ซึ่งมักจะชอบแต่งหน้าแบบแปลกๆ และออกจี้ปล้นไปทั่ว โดยไม่เกรงกลัวศีลธรรม โดยในส่วนของการอ้างอิงสองรายหลัง ก็จะเพื่อเป็นการสะท้อนถึงความไร้กฎเกณฑ์ของตัวละครแบบไม่มีขีดจำกัดนั่นเอง
I don't, I don't want to kill you.
Homemade Videos ในภาพยนตร์เราจะเห็นได้แบบชัดเจนว่า Joker จะยังคงเลือกใช้สื่ออย่างทีวี เป็นช่องทางในการก่อความวุ่นวาย จากการสร้างกระแสสังคมอยู่บ้าง เนื่องจากในช่วงเวลานั้น ระบบโซเชียลมีเดียจะยังไม่มีความแข็งแรงมากนัก เราจึงได้เห็นความสามารถในการถ่ายทำโฮมวิดีโอของเขาขึ้นมาทั้งหมด สอง ตัวสำหรับการส่งข้อความไปที่ช่อง จี ซี เอ็น ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอการทรมานแบทแมนตัวปลอม ก่อนที่เขาจะสังหารเหยื่อรายนี้ลงไป กระทั่งในช่วงเกือบท้ายเรื่อง ที่เขาทำวิดีโอสำหรับส่งข้อมูลไปยังประชาชนในเมือง ให้เตรียมพร้อมกับการอพยพอีกครั้ง โดยความน่าสนใจของวิดีโอทั้งหมด ก็คือมันจะมาจากการจัดการถ่ายทำและการเซตเนื้อหา โดยนักแสดงผู้รับบท Joker อย่างฮีทเลเจอร์ที่ถือกล้องเข้าไปจัดการถ่ายเองเพียงคนเดียวกับนักแสดงในฉากเพียงอีกคน ซึ่งในทีแรกคริสโตเฟอร์โนแลนก็ยังกังวลว่าฮีทเลเจอร์จะต้องการผู้ช่วยในฉากดังกล่าวหรือไม่ แต่เมื่อเขาได้ชมวิดีโอที่ทางนักแสดงทำการกำกับและออกคำสั่งกับนักแสดงที่รับบทเป็นแบทแมนปลอมไปจนถึงนักข่าวอย่างไมค์แองเกิลแล้วนั้น โนแลนก็กลับรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก จนไม่ทำการแก้ไขเนื้อหาอะไรจากวิดีโอเลยด้วยซ้ำนี่จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าทึ่งซึ่งยากจะพบเห็นได้ผ่าน Joker ฉบับอื่นๆเลยก็ว่าได้
You see, this is how crazy Batman's made Gotham. You want...
ชุดสำหรับการปรากฏตัว แน่นอนว่าเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งของ Joker ฉบับนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นชุด costume ของตัวฮีทเลเจอร์ซึ่งสำหรับชุดหลักอย่างสูทสีม่วงก็จะถือว่าเป็นชุดที่จะถูกระบุออกมาในภาพยนตร์ผ่านการสืบสวนของตำรวจว่าเสื้อผ้าที่ Joker สวมอยู่จะเป็นของไม่มีแบรนด์ถูกตัดเย็บขึ้นมาเองใหม่ทั้งหมดแบบ custom จนยากที่จะคาดเดาได้ว่าเขาไปเอามันมาจากไหนกันแน่โดยชุดจะประกอบด้วยเสื้อคลุมสีม่วงสุดหรูและกางเกงลายทางที่เข้าชุดกันมีเสื้อเวสสูทข้างในที่ด้านหน้าเป็นสีเขียวเนคไทและเสื้อเชิ้ตแขนยาวข้างในสุดรวมไปถึงมีถุงมือหนังและถุงเท้าที่มีสีสันโดดเด่นซึ่งหากเอาทุกชิ้นมาแยกส่วนกันดูมันก็ดูเหมือนวันนี้จะไม่มีความสอดคล้องกันเลยแต่ถ้าเอามาสวมใส่พร้อมกันทุกอย่างก็จะออกมาลงตัวแบบไม่น่าเชื่อโดยชุดดังกล่าวแนวคิดของมันก็จะได้รับการออกแบบโดยดีไซเนอร์ของกองถ่ายอย่างลินดี้แฮมมิงที่จะใช้แนวคิดพื้นฐานเป็นการออกแบบชุดของ Joker ฉบับนี้ให้ดูทันสมัยมากที่สุดในช่วงปี สองพันแปด แต่ก็จะต้องมีความยุ่งเหยิงและคาดเดาได้ยากตามแนวคิดอนาธิปไตยของตัวละครทว่าในขณะเดียวกัน Joker ก็จะต้องมีความโดดเด่นจนเป็นจุดดึงดูดสายตาคล้ายๆกับนักร้องหรือนักดนตรีอย่างพีทโดเฮอร์ตี้ อิกกี้ป๊อป คีธริชาร์ดหรือจอห์นนี่เดปที่แต่งตัวจัดจ้านจนต้องทำให้ทุกๆคนหยุดมองพวกเขาแต่สำหรับอีกสาม costume ที่ Joker สวมใส่ในภาพยนตร์นั้นส่วนใหญ่ก็จะถูกออกแบบให้สอดคล้องกับสถานการณ์ไปแทนอย่างเช่นตอนปล้นธนาคารที่เขาจะต้องแฝงตัวอยู่กับทีมปล้นก็จะต้องเลือกสวมสูท pattern ธรรมดาธรรมดาที่พวกโจรระดับล่างสวมกันซึ่งมักจะไม่ค่อยเข้ารูปกับคนสวมมากนักเนื่องจากไม่ใช่สูทสั่งตัดแบบพอดีตัวแต่ก็จะให้กลิ่นอายแบบภาพยนตร์เรื่องฮีทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ของไมเคิลมานที่ทางโนแลนเอามาใช้ในการอ้างอิงถึงชุดพยาบาลที่เขาจะไปขโมยออกมาจากข้างในโรงพยาบาลแถมยังเป็นชุดชุดเดียวที่ทางผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนไม่อนุญาตให้เอาไปผลิตเป็นของเล่นแบบถูกลิขสิทธิ์อีกด้วยและท้ายสุดชุดตำรวจกอตแทมที่ได้มาจากการขโมยมาจากเจ้าหน้าที่สำหรับภารกิจลอบสังหารในช่วงกลางเรื่อง ของใช้ที่พกเอาไว้ติดตัวสำหรับ Joker แน่นอนว่าตลอดทั้งเรื่องเราก็จะได้เห็นแล้วว่าเขามักจะมีของใช้แปลกๆพกติดตัวเอาไว้เยอะมากๆแม้ว่าในบางครั้งของใช้บางอย่างจะถูกเอามาใช้ตามสถานการณ์พิเศษอย่างเช่นดินสอ ในตอนที่เขาเดินทางไปหามาเฟียก็ตาม รวมไปถึงปืนจำนวนมากที่จะมีการคำนวณเอาไว้เป็นอย่างดีแล้ว ว่ากระบอกไหนควรจะใช้ตอนไหน หรือจะใช้ในภารกิจอะไร เขาถึงจะได้เปรียบมากที่สุด แต่หากเราจะนับถึงของใช้ที่เขาจะต้องพกติดตัวเอาไว้ตลอด มันก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่อย่างที่ถูกระบุออกมา ซึ่งในตอนก่อนที่เขาจะถูกจับเข้าไปอยู่ในห้องขังชั่วคราว ทางตำรวจก็จะตรวจเจอเพียงแค่เศษผ้ากับมีดเพียงเท่านั้น แต่ถ้าหากย้อนไปดูในช่วงก่อนหน้าของใช้ที่ Joker จะพกเอาไว้เสมอๆก็จะได้แก่ มีดพับ Smith and Wesson Tractor หนึ่งหกศูนย์ ที่เขาเคยใช้ฆ่ามาเฟียที่ไม่ชอบขี้หน้าเขาอย่างแกมบอลและใช้ข่มขู่เรเชลดอลส์โดยมีดด้ามดังกล่าวจะเป็นมีดพับขนาดพอดีมือที่ Joker ชื่นชอบเป็นอย่างมากแถมเขายังพูดเป็นนัยๆด้วยว่ามันอาจจะเป็นมีดที่เกี่ยวข้องกับที่มาของแผลเป็นบนใบหน้าของเขาอีกด้วยแม้ว่าจะไม่เคยมีการยืนยันว่าเรื่องเล่าไหนเป็นเรื่องจริงหรือหลอกก็ตามปืนลูกโม่แบบรีวอลเวอร์ซึ่งเขาจะมีการเปลี่ยนรุ่นของปืนไปตามสถานการณ์แต่ไม่ว่าจะในช่วงไหนอย่างน้อยเขาก็จะต้องพกมันติดตัวเอาไว้อย่างเช่น Smith and Wesson โมเดล สิบเก้า Snub Nose ด้ามไม้ที่เขาจะพกไว้ใช้เองอยู่ตลอดและก็จะมีการใช้ Smith and Wesson โมเดล หกสิบสี่ ด้ามสีดำในตอนเดินทางไปหาฮาวิดเดนก่อนจะมอบให้กับเพื่อนใหม่คนนี้เลยจนคาดการได้ว่าเขาน่าจะตั้งใจเตรียมมันเอามาให้เดนอยู่แล้ว Glock สิบเก้า แบบอัตโนมัติที่จะมีการใส่แมกกาซีนเพิ่มเข้าไปอีกสำหรับการใช้ในการยิงกราดในฉากปล้นธนาคารซึ่ง Joker จะใช้มันไปเรื่อยๆจนเกือบถึงช่วงท้ายเรื่องเนื่องจากมันเหมาะกับการใช้ในจังหวะการยิงแบบจ่อๆที่ยากจะทำให้พลาดเป้าได้
How about a lie?
ความสามารถของร่างกายและทักษะในการต่อสู้ ในภาพยนตร์ The Dark Knight หนึ่งในเอกลักษณ์ที่เด่นชัดที่สุดของ Joker ฉบับนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นความสามารถในการต่อสู้ซึ่งโดดเด่นขึ้นมาไม่แพ้กับการวางแผนของเขาเลยแม้แต่นิดเพราะแม้ว่ามันจะไม่มีทางที่เขาจะล้มแบทแมนผ่านการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งได้อย่างแน่นอนหากจะสู้กันแบบไม่ใช้กลโกงแต่เราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนว่าทักษะศิลปะการป้องกันตัวของเขาไปจนถึงการใช้อาวุธก็จะจัดไว้อยู่ในขั้นที่ดีมากๆและเมื่อเอามาวิเคราะห์จากความสามารถทั้งหมดของเขาแล้วเราก็จะพบกับจุดเด่นอย่างความแข็งแกร่งของร่างกายซึ่งเราจะเห็นได้ในหลายๆฉากว่า Joker จะมีพลังกายที่เหนือกว่าคนทั่วไปอย่างแน่นอนและมันก็จะมาจากการฝึกฝนอย่างหนักของเขาอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการทนทานเผชิญหน้าต่อสู้กับแบทแมนที่แข็งแกร่งกว่าได้แบบไม่มีปัญหาหรือจะเป็นการใช้แรงในการจับหัวคนมากระแทกเข้ากับดินสอที่ติดอยู่บนโต๊ะจนมิดในการโจมตีครั้งเดียวรวมไปถึงการหักไม้พูแบบง่ายๆราวกับหักกิ่งไม้โดยไม่ต้องพยายามออกแรงอะไรมากนักเลยความทนทานที่มากกว่าคนทั่วไปเห็นได้จากหลังจากที่เขาโดนแบทแมนซ้อมอย่างหนักในห้องสอบสวนแต่กลับไม่แสดงอาการเจ็บปวดอย่างที่คนทั่วไปควรแสดงออกมาไปจนถึงการต่อสู้จริงเขาก็ยังทนต่อการถูกทำร้ายได้นานมากๆมันจึงหมายความว่าความรุนแรงจากการทำร้ายร่างกายนั้นจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้อย่างแน่นอนส่วนศิลปะการต่อสู้ที่แม้ว่าจะไม่ได้มีการแสดงออกมาแบบชัดเจนว่าเขานั้นฝึกฝนมาในรูปแบบไหนแต่เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเขาจะสามารถรับมือกับตำรวจแก๊งอาชญากรรมหรือคนทั่วไปได้แบบง่ายๆซึ่งมันจะสะท้อนออกมาว่าเขาผ่านการฝึกฝนอะไรสักอย่างจนชำนาญมาแล้วอย่างแน่นอนและจะต้องใช้คนที่เชี่ยวชาญแบบเหนือชั้นเช่นแบทแมนเท่านั้นถึงจะล้มเขาลงไปได้ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีทักษะการใช้อาวุธทั้งมีด ปืน และวัตถุระเบิดที่ถือว่าเชี่ยวชาญในระดับมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นปืนพก ปืนกล ปืนลูกซอง ปืนยิงระเบิด อาร์ พี จี ไปจนถึงการดัดแปลงตัดแต่งระเบิดเกือบทุกชนิด ราวกับว่าเขานั้นเคยออกรบในภารกิจลับ หรือออกไปลุยสงครามมาแล้ว ซึ่งในส่วนของทักษะนี้แม้ว่า Joker อาจจะไม่ได้แสดงออกมาว่าเขานั้นอยู่ในระดับนักแม่นปืนขั้นสูง แต่ถ้าหากอยู่ในจังหวะการยิงสำคัญก็มั่นใจได้เลยว่าเขาจะแทบไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน
Never start with the head. The victim gets all fuzzy. He can't feel the neck.
การแต่งหน้าและสภาพใบหน้าที่พอจะคาดเดาได้ ในส่วนของการแต่งหน้า แน่นอนว่านี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ฮีทเลเจอร์มีส่วนร่วมในการออกแบบด้วยตัวเองแทบจะทั้งหมด เนื่องจากเขาเลือกที่จะแต่งหน้าของ Joker ด้วยมือตัวเองหมดเลย แม้จะมีการตรวจเช็คจากทีมงานแต่งหน้าด้วยในบางส่วน เพื่อทำให้การแต่งหน้านั้นออกมาไม่เรียบร้อยและดูสมจริงมากที่สุด เนื่องจากมันจะมีการใช้เมคอัพรอยแผลเป็นไปตรงแก้ม ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นว่า Joker พยายามที่จะเลียไปที่ริมฝีปากอยู่ตลอด ให้สอดคล้องกับปากที่ฉีก จนไม่สามารถควบคุมน้ำลายที่ไหลออกมาได้ แต่จริงๆแล้วนั้นมันจะมาจากการที่ฮีทเลเจอร์ต้องเลียมันเพื่อเช็คว่าเมคอัพติดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าต่างหาก แต่ถ้าหากจะอิงตามท้องเรื่องเมคอัพที่ Joker ใช้ก็จะถือว่าเป็นของใช้ราคาถูกที่ไม่ติดทนนาน แถมยังลอกออกมาได้ง่ายๆอยู่ตลอดอีกด้วย แต่ในฉากฉากเดียวที่เราจะได้เห็นหน้าจริงของเขาอย่างฉากการลอบสังหารที่เขาจะสวมชุดตำรวจ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีรอยคล้ำรอบดวงตาที่แสดงถึงการอดนอนเป็นเวลานานไปจนถึงความเครียดสะสมจากการทำอะไรบางอย่างแบบต่อเนื่อง ฟันที่เหลืองซึ่งจะสะท้อนถึงการไม่ดูแลสุขอนามัยของตัวเขาเองเลยแม้แต่นิด และผิวหนังตรงส่วนใบหน้าที่สกปรกกับแห้งจากการแต่งหน้าเป็นเวลานาน ซึ่งเพียงแค่รายละเอียดในส่วนนี้มันก็พอจะคาดเดาได้แล้วว่าสุขภาพจริงๆของเขาอาจจะอยู่ในระดับกลางๆ แต่สุขภาพจิตที่แสดงออกมาผ่านใบหน้าก็จะค่อนข้างจัดได้ว่าอยู่ในระดับแย่เลยทีเดียว ที่มาที่ไม่มีวันถูกเปิดเผย ในการสอบสวนที่มาของตัวละครนี้จากเบาะแสที่แบทแมนหรือตัวละครอื่นๆพยายามจะสำรวจมาตลอดทั้งเรื่องบทสรุปของ Joker ก็จะถือว่าออกมาชัดเจนมากๆแล้วว่าเขาจะไม่มีที่มาที่ชัดเจนจริงๆปรากฏออกมาเลยจนมันยากที่จะคาดเดาว่าแท้จริงแล้วเขานั้นคือใครชื่ออะไรมาจากที่ไหนหรือมีอายุเท่าไหร่กันแน่โดยในตอนที่เขาถูกจับกุมเป็นครั้งแรกเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตำรวจจะไม่รู้ชื่อของเขาจากการค้นหาข้อมูลในระบบไม่สามารถหาบุคคลมาอ้างอิงตัวตนได้ไม่สามารถระบุลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ หรือหลักฐานการทำฟันได้จากที่ไหนเลยส่วนเรื่องที่เขาพูดมาทั้งหมดในตอนขู่เหยื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อหรือภรรยาก็จะอนุมานได้ว่าในอดีตเขาอาจจะเป็นคนปกติที่ต้องทนทุกข์กับครอบครัวซึ่งไม่สมบูรณ์เพียงเท่านั้นแต่อีกการคาดเดาของแฟนๆที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ Joker ในภาพยนตร์ฉบับนี้อาจจะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลหรือไม่ก็เป็นหน่วยรบพิเศษที่ผันตัวมาเป็นผู้ก่อการร้ายเนื่องจากบุคคลเหล่านั้นจะมีความเชี่ยวชาญในการปกปิดตัวตนค่อนข้างสูงและยากที่จะสืบหาตัวตนระหว่างทำงานได้เพราะต่อให้เป็นฝั่งอาชญากรแบบดั้งเดิมส่วนใหญ่แม้ว่าพวกเขาจะเก่งในระดับปกปิดตัวตนดีแค่ไหนแต่พวกเขาก็จะไม่มีทางที่จะปิดได้สนิทแบบหมดจดเหมือนกับเจ้าหน้าที่รัฐที่จะมีวิธีการซึ่งแยบยลกว่ายิ่งเมื่อบวกกับความสามารถอื่นเข้าไป ทั้งความฉลาดเป็นกรด ความสามารถในการใช้จิตวิทยาชักจูงคนได้ราวกับพลิกฝ่ามือ หรือการเป็นคนที่สามารถทนความเจ็บปวดได้แบบเหนือมนุษย์ ราวกับเคยผ่านการฝึกฝนมา ทักษะการวางแผนที่เก่งกาจเหนือเจ้าหน้าที่หลายๆคน ไปจนถึงการสร้างเครือข่ายอาชญากร หรือหาอาวุธยุทโธปกรณ์แบบเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่แฝงตัวปฏิบัติภารกิจในต่างแดน ซึ่งมันยากที่จะทำแบบนี้ได้สำหรับอาชญากรทั่วไป การคาดเดานี้มันจึงยิ่งทำให้น่าเชื่อถือขึ้นไปอีก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นี่ก็จะถือว่าเป็นการคาดเดาที่มีคนอยากจะเชื่อและเป็นไปได้มากที่สุดเพียงเท่านั้น เนื่องจากทางคริสโตเฟอร์โนแลนเองตั้งใจที่จะปกปิดภูมิหลังของตัวละครนี้เอาไว้ เพื่อให้ผู้ชมได้ต่อยอดคาดเดากันเอง มันจึงอาจจะเป็นอะไรก็ได้ และถือว่าเป็นความลับที่อาจจะไม่มีวันถูกเปิดเผยออกมา
Do you want to know why I use a knife?
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของ Joker ในฉบับของฮีทเลเจอร์ที่ถือว่าเป็นตัวละครซึ่งมีรายละเอียดลึกลับน่าสนใจเยอะมากที่สุดตัวหนึ่ง จากบรรดา Joker ทั้งหมดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เราจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นตำนานที่โด่งดังมากขนาดนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละคร Joker นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ